สวัสดีค่ะทุกคนคือเบเองค่ะ <laughs> ตอนนี้กลับมาที่เกมทากะทาเมเซิร์ฟก็บอีกแล้วนะคะอ่าคลิปนี้เราว่าจะมากดกาชาอ่าตู้สาม step Special Summon ที่เป็น Pick Up ลิซาเนาแล้วก็คาชิอุส คาชิอุส คาชิอุส <laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแล้วก็ Limit Break Festival อ่าถึง step สี่โดยใช้ ตั๋วรถมาเอ่อตั๋วรถ ใบหนึ่งนะคะเนี่ยเราจะหมุนถึง step สี่อ่า เรา ส่วนนี้เราจะหมุนถึง step สามพอ อันนี้ออกไม่ออก ไม่เป็นไร <laughs> อ่า นี่เรามีตั๋วพออยู่พอดีนะคะ เดี๋ยวกดเลยค่ะ <laughs> โอเคทำใจแป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง อ่ะฮะ
うぬが運命やいかに。
มา โอเค จะเป็นยังไงเนาะ โอเค
その目で確かめるといい。
<laughs> อืม แดงสอง เอกโอเค เป็นไง เป็นไง อือฮึ <laughs> ลูเครเทีย อืม pick up อ่า ก็ยังหลอกลวงเช่นเดิม เอ๊ะ
色欲の業を背負うという意味があなたにわかりますか？愛なんて言葉を作り出して色欲をごまかしても無駄なのです。そのような幻想、このアルテミスが射抜きます。
ครบ Black Killer สักที โอ้เหลือคนเหลือ Dark Alchemist คนเดียว โอเค ครบเซตแล้วค่ะ โอ้ อ่า อ่า complete Black Killer แล้ว โอ้ อืม เรามีแดงสอง อืมฮึโอเค เฮ้ย อันนี้ไม่เกลือ มาค่ะ step ที่สองอ่า
うぬが運命やいかに。
<laughs> น่ะอิซึโมโนะ
その目で確かめるといい。
แต่ขอดูหน่อยละกัน โอเค <laughs> Skip อ่า มาถึง step pick up กันแล้ว เออ step spoiler ดีกว่า เออที่ว่าจะได้ soul shard คนใดคนหนึ่ง เนาะ step spoiler ว่าถ้า อัพจอเอเซียวเอนับเซียว ถ้าได้เซียวตัวละครมา
うぬが運命やいかに。
อ่า ถ้าขึ้น job ใหม่เมื่อไหร่ทั้งๆที่ไม่มี unit แล้วก็นะ อ่า
その目で確かめるといい。
<laughs> ฮีโดย อันนี้วิสนาหรือคาเชียส คาเชียส โอเค นี่คือหมายความว่าไม่ได้ unit นะคะ มันไหนเห็นไหม step spoiler ค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยก็คือได้ดักอาร์เทมิสมานะ อืม มาดูให้ครบก่อน อันนี้เหลือ เหลือเหลืองอีกใบหนึ่ง ไหน โอเค step นี้มันคือมัน spoil จริงนะ <laughs> คือดูก็รู้อ่ะ รู้เลยว่าเกลือนะ ถ้าไม่มีคำว่าได้ job ใหม่อ่ะ <laughs> ซึ่งเราก็เคย เออเจอกับตัวแล้วตอนที่ได้เยน่าครั้งแรก <laughs> ต่อไปนะคะ อ่า อ่า ยามินาเบะค่ะ <laughs> ที่เราจะได้ตัวไหนก็ไม่รู้เสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ถือว่าถ้าได้ unit ที่มีแล้วก็จะได้รอยเซียว ถือว่าเป็นการประหยัดในประหยัดในการฟาร์มเซียวอยู่พอควร อ่า ขอใช้ตุกแค่ใบเดียว ส่วนเรามีสองใบ จะใช้แค่ใบเดียวนะคะ เก็บไว้ในวีคต่อไปค่ะ อืม เฮ้ย ทำไมต้องระแวงก่อนเนาะเนี่ย กลัวกดผิด <laughs> step หนึ่ง โอเค พร้อมแล้วค่ะ step สองใช้ห้าร้อยเนาะ อือฮึ
強き魂の輝きを感じる。
นาย
その目で確かめるといい。
โอเค ร้อยเสี้ยวใครบ้าง <laughs> ลูเซียมีเท่าไหร่แล้ว <laughs> ใช่ อ่าใช่ เดือนนี้ปลายเดือนได้จ็อบพลัสพลัสนะอ่า อืมอันนี้ไม่ขอดู ไม่ขอดู skip อ่า <laughs> โอ้ เออเออแต่ก็ฟาร์มได้ดีกว่าถึงจะเป็นตัว limit เอ้ยประหยัดอย่างน้อยก็ประหยัดเนาะอ่าประหยัดเวลา อิเนสจัง เรามีคอนเวอร์สหรือนิกุรุเท่าไหร่แล้ว อืม ยังอีกยาวไกลนะคะ เออ เอ้ยอย่างน้อยไม่มีคำว่าใส่ใช้ตั๋วรถใน step สองอืมใช้ได้ฮะ อย่างน้อยไม่ได้เผลอลั่นอะไรพวกนี้อ่ะ อืมมือสั่นแปลกๆ <laughs> อืม
うぬが運命やいかに。その目で確かめるといい。
อืมที่เหลือน่าจะ ไม่ฟังเราฟังไปถึงไหนแล้ววะเออ <laughs> ฟาร์มอยู่เหมือนกัน อ่าน้องฮายาเตะ <laughs> มาค่ะเอ๊ะ limit ไม่แท้เอ่อออกหนึ่งนะ <laughs> อ่านิกุรุ มาถึง step สามกันแล้ว เอาเนโร่มาล่อแต่ก็ไม่ออกหรอกเนี่ย <laughs> อืม อ่ะไป <laughs> มามามา
うぬが運命やいかに。
เป็นไงบ้าง
その目で確かめるといい。
อือฮึ หนึ่งร้อยเสี้ยวกับใครอีก <laughs> อันนี้ น้องเขาถูกลืมนะ จอบพลัสเมื่อไหร่จะมา เออ โอ้เฮ้ยเฮ้ยนี่เจ๋งเอเมริกาเออประหยัดฟาร์มลง <laughs> ประหยัดเวลาเลยเย้ โอ้ yes เอเมริกาเราได้ตอนช่วงคริสต์มาสอีฟนะตอนที่อะไรนะเขาแจกตัว limit อ่ะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแหละ เนื่องจากเอเมริกาอยู่ ฟาร์มใน extra mode ด้วย เราฟาร์มได้แค่วันละเสี้ยว นี่ได้ร้อยเสี้ยวถือว่าโอ้ดีใจค่ะ อืม โอเค step สุดท้ายแล้ว อืมไปค่ะ
うぬが運命やいかに。
เอาละเอาละ
その目で確かめるといい。
อือฮึ ลูกเคเทียอีกแล้วแล้วมากับ <laughs> แล้วมากับร้อยเสี้ยวอ่ะ <laughs> อ่าอาเกนเนาะ อืม นี่ก็ถูกลืมเหมือนกันนะมิโคโตะ <laughs> อ่ะอืม ผลรอบนี้ถือว่าพอได้นะอย่างน้อยก็ได้ดักอาร์เทมิสล่ะ น้องไฮเตะอีกแล้วเย่ฝะประหยัดเวลา <laughs> โอเคพอแล้วเดี๋ยว มาดูหน่อยซิดักอาร์เทมิส เฮ้ย
おやすみなさいませ。私は見回りをいたします。色欲の業を背負った私が、この時間帯に近づくわけにはいきませんので。
อ๋อเป็นอย่างนี้เนาะอืม โอ้ตรงนั้นเด่นมากเลยค่ะ <laughs> เฮ้ย อืม
おやすみなさいませ。私は見回りをいたします。
โอเค ถือว่าใช้ได้นะคะ <laughs> เอ่อ ขอบคุณที่ขอบคุณที่มารับชมนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราก็จะดองเพชรต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าควีนส์จะมานะคะ <laughs> อ่า สวัสดีนะคะ